สวัสดีว่าเช้าวันอาทิตย์จากเท็กซัสอเมริกาค่ะ วันนี้เราไม่ได้มี plan ออกไปทำอะไรค่ะ มื้อเช้าลูกสะใภ้ก็จะเป็นคนเข้าครัว ส่วนมื้อเย็นแม่ย่าจะเป็นคนจัดการค่ะ วันนี้แววก็จะทำเบเกิลค่ะ แววทอดไข่ค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยดำ เอาอะโวคาโดค่ะ มาบดบดบดให้ละเอียด หลังจากนั้นแววก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยดำค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งชิมรสตามชอบถ้าว่าอร่อยแล้วก็เอามาประกอบร่างกันเลย
Come and eat.
Yes. You watching Grandma cooking? Yes. Yes.
Onion and cilantro. อ๋อโอเคแม่ย่าทำเสร็จแล้วนะแล้วว่าฟูเล่นกับเจคอบไก่ย่างไก่ย่างโอ้ไก่ย่างถั่วค่ะ ข้าว แม่ย่าทำอาหารเสร็จแล้วลูกพายกับข้าวครัวต่อค่ะ วันนี้จะมาตำส้มตำค่ะ กินกับไก่ย่างกานี่มีวัตถุดิบโลโก้แล้วก็ผักค่ะ จากป้าออมทรัพย์ที่ให้มาวันก่อนใส่ตู้เย็นไว้ว่ากินได้เลยค่ะ ว่าเปรี้ยวปากอย่างแรงทุกคนแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าด้วยถั่ว ส้มตำ finish.
Yeah.
มาค่ะส้มตำไก่ย่างส้มตำเผ็ดด้วย วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ พอฝนแล้งวันเย็นก็พาย่าออกมาเดินที่สวนสาธารณะค่ะ เพราะว่ากลัวว่าแกจะอยู่บ้านแล้วก็เบื่อ Looking, looking, hey.
There's a plenty.
Pollen, yeah.
Like with me up here, when I know as soon as I come back up here, I get dripping in my throat every morning. And when I'm done with it,
Oh my God, look at. Oh, wow. Oh.
Yeah. That's a lot of water.
The park looks so nice.
Yeah. It's all the grass, everything green and plush and nice. And it's a nice place for Jacob to play when he get older.
Yeah. Oh. <laughs> Dance, dance.
I love it. Them right going in the grass there.
Yeah.
Come for dinner just before they go home.
Jacob was a bit the same, got it?
How many, Uncle? I see only two. Yeah.
Yeah.
You see how high the water came up?
Exactly.
This come back out on the next end or you can go back so?
We gotta go back down to
Hi, Jacob. Let's go.